สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับร้าน Tzarbikeshop อีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ หรือว่าอธิบายเกี่ยวกับเครื่องยนต์ 270 องศานะครับ ก็อันนี้บางคนก็อาจจะยังงงอยู่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าครับผมครับทุกคนก็ยังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับว่าเครื่องยนต์ 270 องศาเนี่ยมันคือเครื่องยนต์แบบไหน แล้วก็การทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็ในส่วนใหญ่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะอยู่ใน รถบิ๊กไบค์หลาย ๆ รุ่นแล้วนะครับ ในยุคสมัยนี้เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในเครื่องยนต์ที่เป็น 2 สูบนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่า 3 สูบหรือ 4 สูบก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างก็อย่างพวก R1 พวก mt09 mt10 อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์อาจจะมี 4 สูบ 3 สูบ แต่ว่าใช้องศา 270 องศานะครับ ซึ่งองศาเนี่ยก็คือองศาของตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับของลูกสูบที่อยู่ในกระบอกสูบของรถเรานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเขาก็จะหมุนเต็มเลยเป็น 360 องศานะครับ แต่ว่าสำหรับเครื่องยนต์ 270 องศาเนี่ยมันก็จะหมุนเป็นระยะของเขานะครับ แล้วก็อาจจะแบ่งช่วงกันนะครับ ก็จะหมุนประมาณ1/4หรือว่า3/4ของกระบอกสูบนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าเสียงของเครื่องยนต์นะครับ มันจะ มีความนุ่มนวลแล้วก็พิเศษกว่าเพลาที่หมุนตามปกตินะ อันนี้ก็ ลองสังเกตฟังกันได้นะครับสำหรับรถที่เป็นรุ่นพวกนี้เนาะแล้วก็ข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้เรามี torque เพิ่มขึ้น แล้วก็มีแรงบิดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าลูกสูบเนี่ยมันจะหมุนไม่เต็มรอบ แล้วก็มันจะสลับกันหมุนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเร่งรอบได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือบิดแล้วติดมือเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ประเภทนี้เนาะก็อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่สมัยนี้เขาก็นิยมเอามาใช้กันมากเลยนะครับในสำหรับรถบิ๊กไบค์เนาะก็อันนี้ผมก็มาแนะนำเป็นเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ประเภทนี้ แล้วก็การใช้งานหรือกลไกของมันนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะผมก็จะมาแนะนำหรือว่าบอกส่วนลึกอีกนะครับ ในเครื่องยนต์ประเภทนี้เนาะก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ ทางร้าน Tzarbikeshop ของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ